รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง เอ ดี
ดีมีดี
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน คุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ยฮะสองคน
คุยกันเรื่องข่าวครับ ผมอ่านเจอมาว่าน้ำมะนาวสามารถฆ่าเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า ได้ครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเห็นข่าวบอกว่าน้ำมะนาวฆ่ามะเร็งได้ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าข่าวนี้จะจริงไหมครับ
อืม อืม
น้ำมะนาวดูเป็นยาวิเศษ รักษาได้ทุกโรคเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ต้นนะพี่ต้นใจเย็นๆก่อนนะผมว่าพี่ต้นอย่าเพิ่งรีบเชื่อข่าวนี้ดีกว่านะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยก็แปลกๆอยู่ซะหน่อยพี่ต้นลองคิดดูนะครับว่ามะนาวเนี่ยปกติเขาเอาไว้ประกอบอาหารใช่ไหมฮะมันจะมีสรรพคุณในการเป็นยารักษาโรคร้ายแรงขนาดนี้ได้เชียวเหรอมันก็คงไม่น่าจะได้ถูกต้องไหมแต่ว่าข่าวที่พี่ต้นเห็นมาเนี่ยผมเองก็เห็นเช่นเดียวกันผมก็เลยไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมครับพบว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยบอกว่ามะนาวเนี่ยมีวิตามินซีที่สูงสามารถจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราได้แต่ไม่สามารถที่จะฆ่าไวรัสได้นะครับเพราะฉะนั้นที่พี่ต้นได้ยินมาเนี่ยน่าจะเป็นข่าวลวงและไม่ใช่เรื่องจริงนะโอเคนะครับผม
อ้าวเหรอ
แต่ไม่เป็นไรก่อนที่เราทั้งสามคนจะคุยกันไปมากกว่านี้นะครับเรามากล่าวทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการดีมีดีรายการดีๆเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อครับและจะทำให้คนพิการและคนทั่วไปสามารถใช้ประโยชน์จากสื่ออย่างรู้เท่าทันครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะครับ โดยมีผมนะครับ ปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรเป็นพิธีกร พร้อมกับพี่ต้นนะครับ วัชรินทร์ชาลีนะครับ เป็นพิธีกรคนหูหนวกคู่กับผม และก็ยังมีพี่นุชนะครับ นุชรินทร์รัญวิทย์เป็นล่ามภาษามือที่จะคอยแปลทั้งคำตอบ และก็คำถามตลอดทั้งรายการครับ
เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการ น้องปาล์มบอกว่า ข่าวที่เราคุยกันนั้น
ครับ
ไม่น่าเชื่อถือ
อืม ฮะ
เป็นข่าวลวง แล้วเราจะทราบได้อย่างไรครับว่า ข่าวไหนจริง ข่าวไหนลวง
ครับ
มีวิธีสังเกตอย่างไรบ้าง
อา
ยิ่งปัจจุบันนี้เราสามารถเข้าถึงข่าวสารได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ดูข่าวจากสื่อออนไลน์ทั้งนั้นครับ
ฮะ
ผมว่าเราจะยิ่งตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าว
ครับ
และหาที่มาที่ไปของข่าวได้ยากกว่าเดิมนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับพี่ต้นครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าอัตราของข่าวลวงณตอนนี้ไม่ว่าจะมาจากโทรทัศน์ มาจากวิทยุหรือว่ามาจากสื่อออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปีด้วย ดังนั้นเนี่ยเราต้องฝึกฝนตนเองครับ จะได้รู้เท่าทันข่าว แต่วิธีการหรือว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรเนี่ยค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันในตอนนี้ครับ รู้ทันข่าวลวงครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้ที่คลุกคลีกับวงการข่าวครับเป็นผู้สื่อข่าว และเป็นอดีต Miss Wheelchair Thailand ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ครับเธอจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรานะครับให้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องรู้ทันข่าวลวงได้อย่างมากขึ้นครับ
เยี่ยมไปเลยครับน้องปาล์ม เพราะจะทำให้เราได้ทราบว่าอันไหนคือข่าวจริง อันไหนคือข่าวลวง ทำให้เราวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นผลดีมากๆเลยนะครับ
อ่าเอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วนะครับเราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันได้เลยครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับคุณชมพู่ภัทราวรรณพานิชชาสวัสดีคุณชมพู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
อืม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ชื่อภาษามือคุณชมพู่เป็นท่านี้นะครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคเข้าใจตรงกัน
อยากให้คุณชมพู่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงครับ
ค่ะ ชมพู่นะคะ ภัทรวรรณพานิชาค่ะ ปัจจุบันค่ะ ชมพู่ทำงานเป็นพิธีกรรายการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านนะคะ แล้วก็ชมพู่เคยได้รับตำแหน่ง Miss Wheelchair ปี สองพันสิบสองค่ะ
ครับคุณชมพู่ทำรายการเจ็ดสีช่วยชาวบ้าน
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยช่วยชาวบ้านในเรื่องอะไรแล้วคุณชมพู่เคยเจอไหมครับแบบว่าชาวบ้านมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข่าวลวงแบบนี้เคยเจอบ้างไหมครับ
ก็ชมพู่จะทำงานจะอยู่ในสตูดิโอค่ะ จะไม่ได้ลงพื้นที่ไปนะคะ
ครับ
ก็คือจะทำหน้าที่รายงานข่าวที่ผู้สื่อข่าวเขาไปพบเจอมาอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ
ฮะ ครับ
เอ่อชาวบ้านเดือดร้อน แต่ว่าจะเดือดร้อนเป็นวงกว้างอะค่ะ
ครับ
ก็คือเราจะไม่ได้ค่อยระบุลงไปในเฉพาะเรื่องของแต่ละคนนะคะ
อืม
ก็คืออย่างเช่นเดือดร้อนเรื่องของปัญหาถนนหนทางน้ำประปาไม่ไหล
ครับ
หรือว่าได้รับความเดือดร้อนจากโรงงานอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ข่าวลวงที่ชาวบ้านเคยเจอก็จะเป็นในรูปแบบของการมาหลอกเงิน
ครับ อืม
ค่ะ ที่ส่งเมสเสจมา
อา
แล้วให้เราคลิกลงไป
ครับ
ค่ะ แล้วก็เพื่อให้เราทำธุรกรรมทางการเงินอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีในเคสนี้ก็มีบ้างค่ะ
อือฮึ ครับผมก็ถือเหมือนเป็นมิจฉาชีพทางออนไลน์อะไรประมาณอย่างนี้อา
ใช่ค่ะ
ผมว่าปัญหาสำคัญตอนนี้ คือพวกเราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้น ผ่านสื่อออนไลน์ที่มีอยู่มากมาย และนอกจากเราจะเป็นผู้รับข่าวสารแล้ว เรายังสามารถเป็นผู้ส่งข่าว หรือเขียนข่าวผลิตเนื้อหาเองได้ด้วย เนื้อหาข่าวที่พบจึงมีหลากหลายแบบ ทั้งที่มีประโยชน์ แล้วก็มีทั้งข่าวลวง ข่าวบิดเบือน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับ ว่าลักษณะเนื้อข่าวแบบไหน เป็นข่าวลวง ข่าวจริง มีประโยชน์หรือไม่ เราจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับข่าวลวงนะคะก็คือมีนิยามที่กว้างมากค่ะซึ่งข่าวลวงเนี่ยจะถูกใช้ในการนำเสนอข้อเท็จจริงนะคะซึ่งมีหลายรูปแบบหลายระดับแล้วก็มีเจตนาที่แตกต่างกันค่ะซึ่งก่อนอื่นนะคะเราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ที่ผลิตข่าวลวงออกมาเนี่ยเขามีเจตนาอย่างไงค่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเจตนาในการหวังผลในเชิงอุดมการณ์หรือว่าในผลประโยชน์เชิงธุรกิจนะคะ
ครับ อืม ฮะ อืม อืม
ซึ่งข่าวลวงเนี่ยมักจะถูกนำเสนอออกไปเพื่อที่คาดหวังว่า จะให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจผิดค่ะซึ่งก็มีอยู่สามรูปแบบด้วยกันค่ะคำแรกนี่ก็คือ
ครับ อา
ข้อมูลผิดนะคะซึ่งข้อมูลผิดเนี่ยผู้ที่เผยแพร่ข่าวสารออกไปเนี่ยเขาเองอ่ะเข้าใจว่าสิ่งนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็เลยนำเสนอออกไปค่ะแล้วคำที่สองก็คือข้อมูลบิดเบือนค่ะ
ครับ ครับ ฮะ
ก็คือข้อมูลที่ถูกบิดเบือนนี่แหละซึ่งคนที่ส่งสารออกไปเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นข้อมูลที่ผิดแต่ว่าก็ยังส่งออกไปให้ผู้รับสารให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งอาจจะแบบมีเจตนาบางอย่างค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วอันที่สามก็คือข้อมูลที่แฝงเจตนาร้ายนะคะซึ่งก็หมายความว่า ข้อมูลเนี้ยมีพื้นฐานความเป็นจริงอยู่บ้างบางประการแต่ว่านำเสนอออกไปเพื่อที่จะเจตนาที่จะหวังผลร้ายต่อบุคคลหรือว่าองค์กรค่ะ
อืม ฮะ ครับ แสดงว่าจากที่ฟังคุณชมพู่พูดเนี่ยข่าวลวงก็มีระดับของมันเหมือนกัน
ค่ะ
ระดับก็คือว่าอยู่ระดับที่มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่เยอะมากพอสมควร
อืม
ไล่จนไปถึงไม่มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่เลย
ค่ะ
และอย่างนี้บางทีเวลาที่ผมเห็นแบบว่าพาดหัวข่าวหรือว่ามีภาพที่ชวนสงสัยและก็ล่อให้เราเข้าไปคลิกเข้าไปดูอย่างนี้ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนด้วยไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างนี้ก็เรียกว่าข้อมูลที่บิดเบือนด้วยค่ะแล้วก็ข้อมูลที่คุณปาล์มพูดเนี่ยมันจะเรียกว่าข้อมูลเนื้อหาแบบ
ฮะ
clickbait อะค่ะ
ครับ
ซึ่งก็คือหัวข้อเป็นอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
เนื้อหาก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือไม่มีความสัมพันธ์กันแต่ว่าเหมือนเรียกให้คนเข้าไปดูอะค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะข้อมูลบิดเบือนเนี่ยก็มีหลายประเภทด้วยนะคะ
ครับ อา ครับ
พี่ปาล์มพี่ต้นรู้ไหมคะว่าแบบเคยเห็นไหมคะว่ามีแบบไหนบ้าง
อ๋ออ่ะพี่ต้นให้พี่ต้นเริ่มก่อน
ค่ะ
มีครับ อย่างการเสียดสีหรือว่าล้อเลียนครับ แบบนี้คนทำไม่มีเจตนาร้าย แต่หลอกให้คนหลงเชื่อได้ง่ายครับ และก็อีกแบบที่พบบ่อยๆ คือเนื้อหาที่ทำให้เข้าใจผิด พออ่านข้อมูลแล้วรู้สึกว่าข้อมูลนั้นชวนให้ผมเข้าใจคนหรือว่าเรื่องนั้นๆผิดพลาดไปครับ อีกประเภทก็คือการแอบอ้างครับ เวลาอ่านข่าวมักจะเห็นแหล่งข้อมูลที่มีชื่อเสียงถูกแอบอ้าง ซึ่งจะพบเห็นได้บ่อยมากๆเลยครับ
นอกจากที่พี่ต้นพูดนะครับก็ยังมีอีกหลายข้อครับเช่นเนื้อหาที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับก็คือเนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ที่เป็นเท็จทั้งหมดนะครับตั้งใจเพื่อจะหลอกลวงและก็ให้ส่งผลกระทบในทางที่ร้ายนะครับต่อไปก็คือการเชื่อมโยงที่เป็นเท็จครับก็คือพาดหัวข่าวกับภาพและคำบรรยายใต้ภาพเนี่ยไม่ตรงกันนะครับและต่อไปครับก็คือบริบทที่เป็นเท็จครับคือพาดหัวข่าวเนี่ยถูกเอาไปเชื่อมกับบริบทอื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันครับและอันสุดท้ายก็คือเนื้อหาที่ถูกดัดแปลงเพื่อหลอกลวงครับอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณชมพู่ครับ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเวลาที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารมาเนี่ยเราก็ต้องรู้จักการแยกแยะองค์ประกอบของข่าวค่ะเพื่อที่เราจะได้ทราบว่าผู้ที่ผลิตสื่อออกมาเนี่ย
อ่า ครับ อืม
มีแรงจูงใจยังไงนะคะเพื่อที่เราจะสามารถตีความแล้วก็วิเคราะห์ก่อนที่จะเราจะได้รับข้อมูลเพื่อที่จะสามารถประเมินความร้ายแรงของข้อมูลข่าวสารนั้นได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม จากที่ฟังดูนะครับจะเห็นว่าข้อมูลที่เป็นข่าวลวงนะครับมาในรูปแบบของออนไลน์เยอะมากเลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าการดูโทรทัศน์นะครับหรือว่าการฟังวิทยุเนี่ยเริ่มจะน้อยลงนะครับการบิดเบือนจึงมีขึ้นเยอะการตรวจสอบข้อมูลจึงลดน้อยลงนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในภัยพิบัติก็ตามอยู่ในยุคที่เป็นการวิกฤตก็ตามอาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในประเทศมากมายก็ตามแต่คนก็ยังเสพสื่อออนไลน์กันค่อนข้างจะเยอะมากอยู่ดีครับ
อย่างนี้นะครับ ถ้าปล่อยไว้ให้มีข่าวลวงแบบนี้ไปเรื่อยๆ และคุณผู้ชมไม่รู้เท่าทันข่าว สังคมก็จะมีข่าวลวงเพิ่มมากขึ้น และส่งผลกระทบหลายด้านแก่ประชาชนด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนพิการที่มีข้อจำกัดในการรับข้อมูลข่าวสาร อย่างตัวผมเองเนี่ยแหละครับ ช่องทางในการรับข่าวสารของพวกเราก็มีค่อนข้างจำกัด หลักๆก็จะเป็นการอ่านข่าวหรือดูโทรทัศน์ที่มีล่ามภาษามือ ซึ่งก็ไม่ได้มีมากนักนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะตรวจสอบข่าวสารได้ยากกว่าคนอื่นนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ต้นครับพี่ต้นไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมีภารกิจเล็กๆมาให้ทำกันครับภารกิจนี้เนี่ยเชื่อว่าจะทำให้เรารู้ทันข่าวลวงอย่างแน่นอนแต่จะเป็นภารกิจอะไรช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ดีมีดี ดีมีดี
ในช่วงที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำความรู้จักข่าวลวงกันไปแบบเบื้องต้นแล้วนะครับในช่วงนี้ครับถึงเวลาที่เราสามคนจะมาทำภารกิจร่วมกันครับเราทั้งสามคนนะครับจะต้องฝึกสังเกตข่าวลวงครับซึ่งทักษะการฝึกสังเกตนะครับทักษะการคิดและการวิเคราะห์เนี่ยเป็นทักษะพื้นฐานเลยครับที่จะทำให้เรารู้เท่าทันข่าวนะครับ
ใช่ครับ และภารกิจที่จะให้เรามาร่วมสนุกกันมีชื่อว่า ฝึกสังเกตข่าวลวงครับ โดยทางทีมงานได้มีโจทย์ให้กับพวกเราสองข้อ ให้ช่วยกันวิเคราะห์ว่าข่าวที่อ่านนั้นเป็นข่าวลวงแบบไหน ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านลองทำภารกิจไปพร้อมๆกับเราได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราสามคนเนี่ยจะต้องมาหาดูซิว่าข่าวลวงประเภทที่กำลังเป็นโจทย์อยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวลวงประเภทไหนนะครับคุณผู้ชมสามารถเล่นตามไปด้วยได้นะโอเคพี่ต้นเชิญครับ
ได้เลยครับ งั้นผมขออ่านข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวจากภาพนี้นะครับ ชาวบ้านจับงูเหลือมยักษ์ยาว หก เมตร หนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม ซุกอยู่ในโพรงหญ้า เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่า ชาวบ้านพบงูเหลือมขนาดใหญ่ อยู่บริเวณป่าหญ้าของหมู่ที่หก ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เมื่อผู้สื่อข่าวไปพบ เห็นชาวบ้านกำลังช่วยกันดึงงูเหลือมออกจากโพรงหญ้า ต้องใช้รถแบ็คโฮขนาดใหญ่ ดันหญ้าออก ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที จึงสามารถจับงูเหลือมได้ในที่สุดครับ
ฮะงั้นผมขอเป็นคนเริ่มต้นวิเคราะห์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมดูจากพาดหัวข่าวแล้วดูจากภาพที่นำมาประกอบแล้วเนี่ยอย่างแรกก่อนเลยก็คือชาวบ้านจับงูเอาจับงูก่อนนะ
ค่ะ
แต่ว่างูที่เห็นในภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกจับแต่อย่างใดมันก็ยังเกาะขอนไม้อยู่สบายๆนะครับรวมทั้งยังบอกด้วยว่าเป็นงูเหลือมที่ผมรู้มาเลยเนี่ยงูชนิดนี้ตามภาพนะฮะมันถูกเรียกว่างูอนาคอนดา มันไม่ใช่งูเหลือมนะครับผม
ค่ะ
หกเมตรอาจจะเป็นไปได้หนักร้อยกิโลกรัมอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบประเภทแล้วจากพาดหัวข่าวกับภาพที่ดูไม่ค่อยจะเชื่อมตรงกันเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นประเภทเชื่อมโยงที่เป็นเท็จ ผมคิดว่าประเภทนี้อ่ะคุณชมพู่ว่าไง
ค่ะ ชมพู่ก็คิดแบบเดียวกันค่ะคือเขาบอกว่างูซุกอยู่ในโพรงหญ้าแต่คือจากภาพนี่มันไม่ได้อยู่ในหญ้าเลยนะคะ
อ่า อ่า
คือมันอยู่ในน้ำเกาะขอนไม้อยู่ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการเชื่อมโยงที่เป็นเท็จเหมือนกัน
ไม่อยู่แน่ๆครับ
ซึ่งอยู่ในรูปแบบของข่าวบิดเบือนนั่นเองค่ะ
อ่า
คือหัวข้อข่าวกับภาพเนี่ยคนละแบบกันเลย
โอเคงั้นสรุปว่าผมกับคุณชมพู่ตอบตรงกันว่าเป็นการเชื่อมโยงที่เป็นเท็จ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ผู้รู้คำตอบพี่ต้นเฉลยหน่อยเราตอบว่าเชื่อมโยงที่เป็นเท็จ
ผมเฉลยเลยนะครับ นั่นก็คือการเชื่อมโยงที่เป็นเท็จครับ
อ่า
ถูก
เพราะว่าเป็นข่าวที่เนื้อหาและภาพประกอบแตกต่างกันครับ ข่าวบอกว่างูอยู่ในโพรงหญ้า แต่จริงๆแล้วงูอยู่บนขอนไม้ครับ และงูที่ว่าก็ไม่ใช่งูเหลือมนะครับ เป็นงูอนาคอนดา ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับ เราก็จะเห็นจุดที่ไม่ชอบมาพากล และสามารถสันนิษฐานได้ว่าเป็นข่าวลวงครับ
อ่าสรุปว่าที่ผมกับคุณชมพู่ตอบนะครับการเชื่อมโยงที่เป็นเท็จนะครับเท่ากับว่าโจทย์ข้อแรกนี้เราตอบถูกต้องนะครับอ่า ข่าวที่สองนะครับมาดูกันว่าเป็นข่าวลวงประเภทไหนนะครับอย่าลืมว่าคุณผู้ชมทางบ้านเล่นตามไปด้วยได้นะครับมาหนึ่ง สอง สามพึบอ่า เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ โคราชผุดจุดเช็คอินใหม่อนุสาวรีย์หัวดับเพลิงเตรียมส่งยูเนสโกพร้อมดันเป็นมรดกโลก โคราชผุดจุดเช็คอินใหม่แบบเก๋ๆที่มีชื่อว่าอนุสาวรีย์หัวดับเพลิงพร้อมเชิดชูระบบความคิดการทำงานแบบไทยๆที่รับรองได้ว่าไม่สามารถหาที่ใดได้ในโลกทั้งนี้พร้อมส่งเข้ายูเนสโกเพื่อผลักดันให้เป็นมรดกโลกด้านความคิดสร้างสรรค์และคาดว่าคงจะได้รับการพิจารณาในเร็ววันนี้แน่นอนวิเคราะห์ครับ
ผมขอตอบคนแรกครับ
เอาเชิญครับพี่ต้นมา
จากข่าวนี้นะครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของการล้อเลียนหรือว่าเสียดสีกันนะครับ
อ่า
ไม่น่าจะเป็นข่าวจริงนะครับ
อืม
คุณชมพู่คิดว่าเป็นแบบไหนครับ
เห็นด้วยกับพี่ต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจากภาพนี่คือมันเป็นเหมือนหัวดับเพลิงที่อยู่บนถนนแล้วก็มีปูนมาโบกรอบอะค่ะ
ฮะ ครับ
มันไม่น่าจะเป็นมรดกโลกได้ มันน่าจะเป็นแบบอาจจะร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขแล้วแต่ว่าไม่มาทำอะไรชาวบ้านเขาก็เลยประชดแบบนี้หรือเปล่าคะ
อืม ครับ อ่า คิดว่าถ้ามีการส่งหัวดับเพลิงนี้ไปจริงๆเนี่ยยูเนสโกเขาจะรองรับไหมครับ
โอ้โหไม่น่าจะรับเรื่อง
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ไม่รับแน่นอนครับ
งั้นขอถามย้ำอีกทีทั้งตัวพี่ต้นเองแล้วก็คุณชมพู่เองคิดว่าเป็นข่าวลวงประเภทไหนครับ
ชมพู่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเสียดสีล้อเลียนนะคะ
อ่าพี่ต้นคำตอบเดียวกันไหม
ใช่ครับเป็นการเสียดสีล้อเลียนครับ
เอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าที่คุณชมพู่กับพี่ต้นวิเคราะห์มาจะถูกต้องหรือไม่นะครับและข่าวลวงนี้ครับเป็นข่าวลวงประเภท ประเภท เสียดสีล้อเลียนถูกต้องครับ
เย้
ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวประเภทเสียดสีและก็ล้อเลียนจริงๆนะครับคือไม่ได้ตั้งใจทำให้หลงเชื่อแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดการเข้าใจผิดนะครับเป็นแค่การล้อเลียนเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเฉยๆหรือไม่ก็คือการล้อเลียนคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นข่าวประเภทนี้ก็คือข่าวเสียดสีล้อเลียนนั่นเองครับ
การทำภารกิจในวันนี้นะครับ ทำให้ผมวิเคราะห์ และแยกแยะ ลักษณะของข่าวลวงต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ และยังรู้สึกถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่เชื่อข่าวลวงนั้นด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะส่งผลทั้งต่อสุขภาพ ต่อการเงิน ต่อความคิดความเชื่อของผู้ที่ได้รับสารเหล่านั้นมานะคะซึ่งอย่างข่าวที่รายการที่ชมพู่ทำอยู่เนี่ยค่ะเวลาที่ชาวบ้านเขารับข้อมูลข่าวสารมาเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจบนความคิดความเชื่อที่ตัวเองมีที่ได้รับอยู่นะคะซึ่งพอชาวบ้านเขาได้รับข่าวลวงหรือว่าข่าวบิดเบือนเนี่ยแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเขาค่ะ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ ครับผมและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นผลกระทบมากๆก็คือผลกระทบด้านความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ครับเพราะว่าถ้าสื่อเลือกข้างหรือว่ามีอคตินะครับผมจะทำให้บุคคลที่ถูกกล่าวถึงหรือว่ากลุ่มคนที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยถูกมองในทางลบไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ อันที่จริงก็มีข่าวลวงที่ส่งผลกระทบกับคนพิการนะครับ อย่างเช่น เคยมีข่าวลวงเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เมื่อก่อนเคยมีข่าวว่า มียาหยอดหูที่สามารถรักษาอาการหูอื้อ หูหนวก หรือว่าหูดับให้หายได้ แต่พอมาตอนหลัง ก็มีแพทย์ออกมาอธิบายว่า ไม่เป็นความจริงครับ หากมีปัญหาด้านสุขภาพอะไรก็ควรไปปรึกษาแพทย์ครับ ถ้าคนที่ไม่รู้หลงเชื่อข่าวลวงนี้ แล้วไปซื้อยามาใช้จริงๆ ก็อาจเกิดผลเสียหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ
เห็นด้วยกับพี่ต้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนพิการเนี่ยคือเขามีข้อจำกัดบางประการที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อยู่แล้วค่ะ
ฮะ ครับผม อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยภาครัฐเนี่ยจะต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้คนพิการทุกประเภทอะค่ะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้นแล้วไม่ใช่แค่คนพิการนะคะ
ฮะ ครับ อืม ครับ
รวมไปถึงประชาชนคนทั่วไปด้วยต้องเข้าถึงแหล่งข้อมูลข่าวสารที่รู้ว่าอันไหนเป็นข่าวจริงอันไหนเป็นข่าวลวงด้วยค่ะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่อย่างดีในการที่จะนำเสนอข่าวสารต่างๆออกไปเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนด้วยตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือเปล่าก่อนที่จะนำเสนอเรื่องนี้ไปสู่ประชาชนค่ะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับผมในขณะเดียวกันนะครับในฐานะของผู้รับสื่อนะครับทักษะการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากเลยนะครับก่อนที่จะเชื่อหรือว่าก่อนที่จะแชร์นะครับถ้าเรามีทักษะนี้เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลวงนะครับเสียดายมากครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับจริงๆเรายังมีประเด็นเกี่ยวกับการรู้เท่าทันข่าวอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวในครั้งหน้าครับเราจะกลับมาพบกับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงและการรับมือกับข่าวลวงครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างมากเลยครับคุณชมพู่ภัทราวรรณพานิชานะครับที่มาแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็มาร่วมทำภารกิจกับเราด้วยขอบพระคุณคุณชมพู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการดีมีดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ